เห็นคลิปนี้แล้วก็น่าขบขันดีเหมือนกันนะโยม อึ่งอ่างทะเลาะกัน จะด้วยเหตุผลอะไรไม่รู้แต่คนเขาก็เอาไปแซวเป็นประมาณว่าแกอ้วนกว่าฉันฉันผอมกว่าแก ก็เลยกลายเป็นที่ขบขันแต่ความจริงโดยโดยความเป็นจริง ไม่มีอะไรน่าขบขันเลยเราเกิดมาร่วมโลกกันไม่ควรจะมีเรื่องทะเลาะกัน ถ้าจะบอกว่าใครอ้วนกว่าใคร มันก็คงไม่มีใครอ้วนกว่าใครมันก็พอๆกันเราทุกคนในโลกนี้ก็เช่นเดียวกัน เห็นบางทีก็ทะเลาะกันด้วยเรื่องไม่เป็นเรื่องทะเลาะกันด้วยบางเรื่องที่มันควรจะจบได้แล้ว นะบางทีอยู่บริษัทเดียวกันก็เป็นลูกจ้างบริษัทเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นผู้จัดการหรือจะเป็นพนักงานคนที่มีตัวเล็กที่สุดตำแหน่งน้อยที่สุด ก็ลูกจ้างบริษัทเหมือนกันเป็นข้าราชการก็เป็นข้าราชการผู้ใหญ่ผู้น้อยผู้กลางก็เป็นเป็นคนที่ทำงานเพื่อสนองงานพระราชาเหมือนกัน ฉะนั้นเนี่ยเกิดมาเป็นคนเหมือนกันก็มีความเกิดความแก่ความเจ็บความตายเหมือนกัน เสียเวลามากๆกับการไปทะเลาะกันด้วยเพียงแค่อะไรบางอย่างที่ไม่เป็นเรื่องเห็นอึ่งอ่างทะเลาะกันก็ทำให้นึกถึงเรื่องราวต่างๆเหล่านี้บนโลกมนุษย์ของเราคือเราเกิดมาก็เพื่อที่จะมาแก้ไขทิฏฐิมานะอัตตาตัวตนของเราให้มันเหลือน้อยที่สุดแต่ถ้าหากว่าเกิดมาแล้วมาเพิ่มทิฏฐิมานะ มาเพิ่มตัวเพิ่มตนมันก็กลายเป็นอึ่งอ่างพองลมเดี๋ยวมันก็แตกระเบิดไปตัวตนใหญ่โตมากขึ้นเดี๋ยวอึ่งอ่างก็ ลมนะก็แตกไป จริงๆก็เป็นอย่างนั้นฉะนั้นเราเป็นพี่น้องกันนะโยมอย่าทะเลาะกัน